ครูหัวฟู
สวัสดีนะครับ มาเจอกับครูโมอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณม.1 นะครับ เห็นหน้าจอแบบนี้เนาะก็น่าจะจำกันได้นะครับ ว่ามันคือวิชาวิทยาการคำนวณม.1 นะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับนักเรียนที่เข้ามาดูคลิปนี้ หรือเข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับหนูจะต้องไปดูวิดีโอที่ 1 และวิดีโอที่ 2 ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีวิดีโอที่ 3 อยู่หรือเปล่าไม่รู้ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปดูวิดีโอเหล่านี้ก่อน แล้วเราถึงจะมาเรียนกันในวิดีโอของวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับการทำข้อสอบ หรือเรื่องเกี่ยวกับการนำความรู้ที่เราเนี่ยเรียนจากครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 มาแล้ว ให้เรานำสิ่งเหล่านั้นนะครับ มาทำข้อสอบกันในวันนี้นะครับ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ยที่จะทำข้อสอบไปพร้อมกับครูโม่นะครับอันนี้ก็ให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนกันให้ด้วย ให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อสอบที่นักเรียนจะเจอในการสอบกลางภาคครั้งนี้ก็ได้นะครับ มาเจอกันเลยนะครับกับข้อสอบชุดที่ 1 แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนะครับเรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ข้อที่ 1 ถามว่า ข้อใดกล่าวถึงความหมายของเทคโนโลยีได้ถูกต้องที่สุดครับ ข้อไหนลูก ข้อไหนเอ่ย ข้อที่ 1 เขาบอกว่าเป็นการพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆ โดยอาศัยคอมพิวเตอร์หรือระบบสมองกล ฝังตัวไปควบคุมการทำงานของอุปกรณ์นั้นๆ ข้อที่ 2 เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือพัฒนาขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาให้ตอบสนองต่อความต้องการ และเพิ่มความสามารถของมนุษย์ เอ๊ะข้อนี้ก็คุ้นๆเนาะ มาดูข้อที่ 3 กันนะครับ ข้อที่ 3 คือเป็นการนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มาบูรณาการร่วมกับคอมพิวเตอร์ ใช่ไหมเอ่ย มีคณิตศาสตร์มีวิทยาศาสตร์มารวมกับคอมพิวเตอร์เอ้ยอันนี้ก็ใกล้เคียงเนาะอันที่ 4 นะครับ เขาบอกว่าเป็นวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นตามการพัฒนาสังคมของมนุษย์นะครับ ลองมาดูกันนะลูก 1 2 3 4 ตอบข้อไหน ตอบข้อไหนลูก ข้อไหนครบสุด ข้อที่ 2 นะครับข้อที่ 2 เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่า เหตุผลก็คือมันเทคโนโลยีเนี่ยเกิดขึ้นเพื่ออะไรลูก เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ หรือเพิ่มความสามารถของมนุษย์ อย่างที่ครูเคยบอกนะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการและอำนวยความสะดวกให้กับเราในการดำรงชีวิตนะครับเราผ่านข้อนี้ไปเรามาเริ่มข้อที่ 2 กันเลยนะครับ มาข้อที่ 2 ข้อที่2เขาบอกว่าให้เราพิจารณาระบบเทคโนโลยีของเครื่องปิ้งขนมปังแล้วตอบคำถามข้อที่2นะครับ เรามาดูนะครับสิ่งข้อมูลที่เขาให้มาเขาให้เราให้อะไรมาบ้างลูก ให้1ก็คือรูปภาพของเครื่องปิ้งขนมปังเนอะเขาบอกอะไรบ้างเขาบอกว่า ข้อมูลตัวแรกที่เขาให้มานะครับคือกอไก่ ตัวป้อนคือขนมปัง ขอไข่กระบวนการคือกระแสไฟฟ้าที่ผ่านขดลวดทำให้เกิดความร้อนและคอควาย ผลผลิตคือขนมปังสุกกรอบ เรามาดูคำถามนะครับเขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับลูก ข้อไหนเอ่ย อย่าเราย้อนไปดูข้างหน้าก่อนเนอะย้อนไปดูด้านหน้าสักนิดนึงลองดูด้านหน้าข้อใดกล่าวถูกต้องเขาบอกว่าตัวป้อนคือขนมปังถูกไหม ถูกไหมเอ่ย ลองคิดนะใครคิดว่าถูกเขียนถูกไว้ก่อนเนาะมาดูข้อ2บอกว่ากระบวนการคือกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดความร้อนเนาะผ่านลวดความร้อนเป็นกระบวนการสุดท้ายผลผลิตที่ได้คือขนมปังปิ้งเนี่ย มันสุกกรอบออกมาเนี่ยคือผลผลิตที่ได้นักเรียนคิดว่า สิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยข้อใดถูกบ้างเรามาดูหน้าต่อไปนะเขาบอกว่ากอไก่ ก็ไม่ใช่ข้อ1กอไก่และขอไข่ถูก ข้อ2กอไก่และคอควายถูก ข้อ3ขอไข่และคอควายถูก ข้อ4กอไก่ขอไข่และคอควายถูกนักเรียนคิดว่าข้อไหนเอ่ย เรามาดูเฉลยกันนะครับว่าสิ่งที่เรียนคิดเนี่ยถูกหรือผิดนะครับคำตอบคือข้อ3นะครับเขาบอกว่าข้อ3บอกว่าขอไข่และคอควายถูกเขาบอกว่าเพราะว่าระบบทางเทคโนโลยีของเครื่องปิ้งขนมปังเนี่ย ประกอบด้วยตัวป้อนก็คือขนมปังและกระแสไฟฟ้า ตัวป้อนคือขนมปังและกระแสไฟฟ้าทำไมถึงเป็น2อย่างนี้ล่ะลูกก็นี่ไงก็ที่ครูบอกนะครับว่ากระบวนการทางเทคโนโลยีเนี่ยมีด้วยกัน3หลักใหญ่ๆก็คือจะมี input process แล้วก็ output input เนี่ยคือสิ่งที่เข้ามาในระบบอย่างในเครื่องปิ้งขนมปังคือสิ่งที่เข้ามาอันแรกคือขนมปังอันที่2คือกระแสไฟฟ้าไงลูกถ้าเราเสียบปลั๊ก ถ้าเราไม่เสียบปลั๊กเครื่องปิ้งขนมปังทำงานได้ไหมเอ่ยทำงานไม่ได้นะครับมาดูนะครับเขาบอกว่าตัวป้อนเนี่ยจะมีขนมปังและกระแสไฟฟ้ากระบวนการก็คือกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดทำให้ขดลวดมันร้อนส่วนสุดท้ายก็คือผลผลิตนะครับผลผลิตคือขนมปังเนี่ยสุกกรอบเนี่ยเมื่อกี้นี้ก็คือกอไก่เนี่ยพลาดนิดเดียวเนาะพลาดคืออะไรลูกพลาดคือใส่แค่ขนมปังจะต้องใส่อะไรด้วยลูกใส่กระแสไฟฟ้าด้วยเรามาดูข้อต่อไปนะครับข้อที่3ข้อใดต่อไปนี้จับคู่วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีไม่ถูกต้องเรามาเน้นกันนะครับที่คำว่าอะไรลูกคำว่า จับคู่วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องข้อไหนจับคู่ไม่ถูกต้องลูกเมื่อก่อนเป็นวิทยุตอนนี้เป็นโทรทัศน์ ถูกไหม เมื่อก่อนเป็นโทรเลข เดี๋ยวนี้เป็นโทรศัพท์ เดี๋ยวข้อ3สิเมื่อก่อนเป็นรถจักรยานแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นรถยนต์ ข้อสุดท้าย เมื่อก่อนใช้สัญญาณไฟ เพื่อการสื่อสารแต่เดี๋ยวนี้ใช้เตาไฟฟ้า จากที่อ่านมาครูเชื่อว่านักเรียนที่ดูวิดีโอที่1และวิดีโอที่2ไปแล้วจะสามารถตอบข้อนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับข้อนี้ตอบข้ออะไรลูกข้อที่4นะครับข้อที่4เพราะว่าอะไรลูกเขาบอกว่าสัญญาณควันเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสารเนาะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสารในสมัยอดีตกาลเสร็จแล้วปุ๊บมันก็วิวัฒนาการมาเป็นเลยลูกสื่อสารจากสัญญาณควันมาเป็นการใช้เสียงกลองการทำโทรเลขยาวมาจนถึงสมัยปัจจุบันก็คือเป็นไงลูกใช้ทั้งโทรศัพท์ใช้ทั้ง video conference เนอะได้หลายอย่าง เราลองมาดูกันเนอะเรียบร้อยนะครับ ต่อมา ข้อที่4อ๋อเขาบอกว่าเมื่อกี้เราทำข้ออะไรนะ เราทำข้อที่3โอเคครูสับสนในตัวของครูเองต่อมานะครับข้อที่4นะครับเขาบอกว่าให้เราพิจารณาเทคโนโลยีกับความสำคัญของเทคโนโลยีต่อไปนี้นะครับ มาลองดูกันนะครับข้อความที่เขากำหนดให้มีอะไรบ้างลูกข้อที่1กอไก่โทรศัพท์สื่อสารระยะไกลใช่ไหม โทรศัพท์ใช้ในการสื่อสารระยะไกลถูกไม่ถูกไม่รู้มาต่อมาขอไข่กล้องดิจิตอลระบบการคิดคำนวณ กล้องดิจิตอลใช้ในระบบการคิดคำนวณ ถูกหรือเปล่าไม่รู้มาดูคอควายคอควายบอกว่าโทรทัศน์รับรู้ข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว โทรทัศน์รับรู้ข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนว่าใช่หรือเปล่าเนอะงองูนะครับเขาบอกว่าเครื่องบิน ใช้ในการเดินทางระยะไกลสะดวกและรวดเร็ว ลองมาดูซิว่า4ข้อเนี้ยนักเรียนคิดว่าข้อไหนบ้างที่ถูก มีข้อไหนบ้างลูก กอไก่โทรทัศน์ใช้ในการสื่อสารระยะไกลขอไข่กอไก่โทรศัพท์ใช้ในการสื่อสารระยะไกล ขอไข่กล้องดิจิตอลใช้ในการคำนวณคอควาย โทรทัศน์ใช้ในการรับข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็วและงองูเครื่องบินใช้ในการเดินทางระยะไกลได้สะดวกและรวดเร็วตอบข้อไหนลูก ข้อไหนถูกกี่ข้อลูกกอไก่ถูกไหมโทรศัพท์สื่อสารระยะไกลถูกต้องขอไข่กล้องดิจิตอลใช้ในการคิดคำนวณถูกไหมเราเอากล้องมาคิดไหมเราเอากล้องมาคิดเครื่องคิดเลขไหม ไม่หนูขอไข่นี้ผิดแล้วแสดงว่าถูกแล้วหนึ่งเนาะต่อมาคอควายคอควายบอกว่าอะไรลูกโทรทัศน์ทำให้เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วถูกไหมถูกงองูเครื่องบินทำให้เดินทางระยะไกลได้รวดเร็วถูกไหม ถูกต้องนะครับ ก็เป็น3ข้อแสดงว่าเราต้องตอบข้อที่2นะครับข้อที่2เนอะข้อที่2ก็คือ ที่กล่าวมาเนี่ยถูกต้องขอไข่ที่ผิดเพราะว่าอะไรลูกเพราะกล้องดิจิตอลเนี่ยช่วยในการถ่ายภาพหรือเก็บภาพนะครับไม่ได้ใช้ในการคำนวณเนาะรู้จักกล้องทุกคนนะครับ ต่อมาเรามายังข้อตัดไปนะครับข้อที่5ข้อที่5บอกว่า ข้อใด ไม่ใช่ปัญหาหลักที่ทำให้เกิดเทคโนโลยี ข้อใดไม่ใช่ปัญหาหลักที่ทำให้เกิดเทคโนโลยีนะครับข้อที่1ความเชื่อวัฒนธรรมข้อที่2ความอยากรู้ความสนใจข้อที่3การใช้ชีวิตแบบพอเพียงและข้อสุดท้ายนะครับความต้องการเอาชนะธรรมชาติ ตอบข้อไหนลูกเนี่ยครูสอนไปหมดแล้วตรงนี้เนาะ สอนหมดแล้วเนาะใครที่ดูคลิปที่1และก็คลิปที่2แสดงว่านักเรียนเนี่ยก็จะได้ รู้ความรู้คำตอบในข้อนี้แล้วนะครับ มาดูกัน ข้อแรกความเชื่อวัฒนธรรมทำให้เกิดไหม ทำให้เกิดไหมลูกเช่นประเพณีบั้งไฟเป็นไงทำให้เราเกิดอะไรลูก เราทำอะไรกันลูกเราทำบั้งไฟพญานาค พัฒนาไปเรื่อยจนกลายเป็นขีปนาวุธได้ไหมได้เพราะมันใช้หลักการเดียวกันก็คือการใช้ตัวของดินเขาเรียกลูกดินปืนตัวของเชื้อระเบิดที่ทำให้มันเกิดการระเบิดเนาะ มาดูกันอันที่2ความอยากรู้ความสนใจใช่ไหมลูกมนุษย์เนี่ยสร้างเทคโนโลยีเพราะว่าอะไรเฮ้ยอยากรู้ว่าบนดวงอาทิตย์มีอะไรก็เลยประดิษฐ์กล้องขึ้นมาอยากรู้ว่านอกโลกมีอะไรก็เลยประดิษฐ์ดาวเทียมประดิษฐ์ยานอวกาศขึ้นมาเพื่อที่จะบินออกไปการใช้ชีวิตแบบพอเพียงใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวเราดูอีกทีครูไม่แน่ใจเหมือนกันเนอะอันที่4ความต้องการเอาชนะธรรมชาติ อากาศฤดูหนาวและหิมะตกมนุษย์อยู่ได้ไหมไม่ได้หนาวมนุษย์ทำอะไรลูกประดิษฐ์ฮีเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องที่ให้ความร้อนนะครับก็เลยทำให้มนุษย์เนี่ยเป็นไงลูก ได้รับความอบอุ่นจึงสามารถอยู่ในฤดูหนาวหรืออยู่ในพื้นที่ที่ หนาวๆได้เนอะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีเหมือนกันเรามาดูเฉลยกันนะครับ อย่างที่เราคิดเลยนะครับเฉลยก็คือการใช้ชีวิตพอเพียงนะครับ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนี่ยมันเป็นแค่ปรัชญาหนึ่งมันเป็นแค่เขาเรียกอะไรแนวทางในการปฏิบัติของบุคคลที่คำนวณถึงความพอประมาณนะครับมันไม่ใช่หลักที่ทำให้เกิดเทคโนโลยีเนอะแต่ว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นหลักที่เราใช้ในการยึดถือแล้วก็ดำเนินชีวิต นั่นแหละตามนั้นข้าม <laughs> เราเล่นมาต่อมานะครับข้อที่6มาเลยนะครับโอ้โห ชื่ออยู่ในกระแสมากเลยนะครับข้อที่6บอกว่าให้นักเรียนนะครับพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อที่6นะครับให้นักเรียนพิจารณาคำถามต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อที่6นะครับ ข้อที่6บอกว่าคำถามบอกว่ามาดูพิจารณาสถานการณ์กันลุงตู่ ลุงตู่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ขายด้วยนะลูกไม่ใช่ไก่ธรรมดานะครับลุงตู่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ขายในการฟักไก่ออกจากไข่นะครับด้วยวิธีธรรมชาติมักมีปัญหาไข่ไม่ยอมฟักเนื่องจากอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อยลุงตู่จึงตัดสินใจซื้อเครื่องฟักไข่มาใช้งาน เนาะซื้อเครื่องฟักไข่นะครับไม่ได้ซื้อเรือดำน้ำนะฮะลุงตู่เนี่ยเขาบอกว่าลุงตู่เนี่ยเป็นคนเลี้ยงไก่เอาไว้ขายแล้วคราวนี้ในการฟักไข่อะถ้าปล่อยให้มันฟักตามธรรมชาติเนี่ย มันก็จะแบบว่าไงมีปัญหาคือไข่ไม่ยอมฟักบ้างออกไม่เป็นตัวบ้างลุงตู่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยเครียดลุงตู่ก็เลยไปซื้อเครื่องฟักไข่มาใช้ นักเรียนคิดว่าสาเหตุหลักที่ลุงตู่ยอมรับเทคโนโลยีเครื่องฟักไข่มาใช้งานเกิดจากอะไร เกิดจากอะไรลูกสาเหตุหลักข้อที่1เงินเหลือเหลือครับเหลืออีกเป็นหลายๆร้อยล้าน เหลือครับใช่ไหมไม่ใช่เนอะเงินเหลือใช่ไหมไม่รู้อันที่2ต้องการที่จะเพิ่มผลผลิตอันนี้ก็น่าคิดนะครับอันที่3เอาชนะธรรมชาติ ส่วนข้อสุดท้าย ทำตามนโยบายรัฐบาลเป็นเกษตรกรยุค 4.0 ต้องพัฒนาให้เท่าทันเทคโนโลยี หรือเปล่า เนอะยุค 4.0 ตั้งแต่สมัยสงครามโลกยันตอนนี้ก็ 4.0 มาข้อ 1 เงินเหลือข้อ 2 เพิ่มผลผลิตข้อ 3 เอาชนะธรรมชาติหรือข้อ 4 นะครับคือทำตามนโยบายของรัฐบาลเป็นเกษตรกรยุค 4.0 คำตอบคือข้อ 2 นะครับเพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าเนี่ยก็คือถ้าลุงตู่เนี่ยปล่อยให้ไก่หรือไข่ไก่เนี่ยมันฟักตามธรรมชาติเกิดอะไรลูกมันก็ฟักได้น้อยแต่ถ้าลุงตู่เนี่ยเอาเครื่องอะไรลูกเครื่องฟักไข่มาใช้เกิดอะไรลูก พอเครื่องฟักไข่มาใช้ปุ๊บไข่จากฟักได้อะฟักสมมติว่ามี10ฟองถ้าปล่อยตามธรรมชาติฟักได้5ฟองแต่ถ้าใช้เครื่องฟักได้10ฟองไปไงผลผลิตของลุงตู่ก็เพิ่มมากขึ้นลุงตู่ก็สามารถที่จะขายไก่ได้เนาะมาข้อถัดไปนะครับ จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อที่7เรามากันเกินครึ่งทางแล้วนะครับมาข้อที่7นะครับ ข้อความที่เราให้มาข้อที่1บอกว่า ปัญหาพื้นฐานในการดำรงชีวิตข้อที่2บอกการแข่งขันข้อที่3ข้อความครับบอกว่าการหลอมรวมทางวัฒนธรรมข้อ4คืององูคือความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เราลองมาดูคำถามข้อที่7นะครับข้อที่7บอกว่าจากข้อความข้างต้นมีปัจจัยใดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีบ้างลูกมีกี่ข้อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี1พื้นฐานการดำรงชีวิตการแข่งขันการหลอมรวมทางเทคโนโลยีการก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์4อันเลยไหม ด้วยความคิดครูว่า4นะแต่มันจะใช่4หรือเปล่าถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะตอบข้อไหนให้นักเรียนย้อนไปดูคลิปที่1และก็คลิปที่2นะครับ ตอบข้อ4ทั้ง4ข้อเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้เทคโนโลยีเกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่พื้นฐานของการดำรงชีวิตการแข่งขันการหลอมรวมทางวัฒนธรรมรวมถึงการเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับ มาข้อต่อไป ข้อที่8บอกว่า ไม่ได้บอกเนาะข้อที่8ถามว่าข้อใดต่อไปนี้จับคู่ลักษณะการใช้งานเทคโนโลยีกับผลกระทบทางบวก ไม่ถูกต้อง เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้จับคู่ลักษณะการใช้งานเทคโนโลยีกับผลกระทบด้านบวกไม่ถูกต้องเรามาดูข้อที่1กันก่อนเลยนะครับข้อ1บอกว่าการซื้อสินค้าออนไลน์ มีผลกระทบทางบวกคือได้สินค้าตรงตามความต้องการและราคาถูก ใช่ไหมนะ ข้อ2การใช้ระบบ internet banking สะดวกเบิกจ่ายง่ายได้ตลอดเวลา ใช่ไหมไงลูกโทรศัพท์ ระบบ internet banking ก็คือระบบธนาคารออนไลน์เนาะโอนเงินสะดวกไหมก็สะดวกเนาะในยุคนี้อันที่3การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม นักเรียนสามารถเลือกเรียนได้ตามความสนใจได้ทุกที่และทุกเวลาเป็นไงลูก DLTV อยากเรียนม.2 เข้าม.2 อยากเรียนม.3 เข้าม.3 อยากเรียนม.4 เข้าม.4 สะดวกไหม ก็สะดวกอยู่เนาะเหมือนกับเรียนของครูเลยเนาะอยากเรียนวิทยาศาสตร์เข้ามาที่เพจ ครูหัวฟูนะครับถ้าต้องการเรียนวิทยาศาสตร์ให้เข้ามาที่เพจครูหัวฟูนะครับ ต่อมาข้อที่4นะครับการเดินทางด้วยเครื่องบินทำให้เราเดินทางไกลได้สะดวกสบายช่วยประหยัด นักเรียนคิดว่าข้อไหนเนี่ย ไม่สอดคล้องในผลกระทบด้านบวก ข้อไหนลูกตอบข้อกอไก่ ทำไมถึงเลือกตอบกอไก่ลูก ก็การซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยเราอ่ะไม่ได้เห็นตัวสินค้าจริงๆเนอะสมมติว่าอย่างง่ายๆเลยครูจะซื้อเจ้านี่ รู้จักเจ้านี่ไหมลูกเจ้านี่คืออะไร เจ้านี่คือกริ่งถ้าสมมติว่าครูต้องการที่จะซื้อกริ่งเนี่ย ถ้าครูสั่งออนไลน์มา ครูก็ไม่ได้ไปเลือกไม่ได้ยืนเลือกเลยว่าเอ้ยกริ่งตัวนี้น็อตดีไหมข้างในดีหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีเสียงกังวานหรือเปล่าครูก็ไม่ได้ไปเลือกเนอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าครูเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรถ้าสมมติว่าครูไปยืนซื้อที่หน้าร้านครูก็ยังแบบว่า ออกมาดูได้ว่าเอ้ยตัวนี้มันมีตำหนิหรือเปล่าอันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่มันไม่สอดคล้องเนอะเพราะเราอาจจะโดนหลอกลวงได้ว่าเอ้ยกริ่งเนี่ยเสียงดังฟังชัดพอมาถึงปุ๊บตี30ทีก็ไม่ดัง ต่อมาข้อที่9นะครับ ข้อที่9บอกว่า ปัจจุบันโรงงานอุตสาหกรรมได้มีการใช้เครื่องจักรกลในการทำงานเพื่อช่วยในการควบคุมคุณภาพและเพิ่มผลผลิตนักเรียนคิดว่าการใช้เครื่องจักรกลในโรงงานมีผลลบอย่างไร นักเรียนคิดว่าการใช้เครื่องจักรกลในโรงงานมีผลลบอย่างไรลูกอ้าวเฉลยลอยขึ้นมาแล้ว โอเคตอบข้อ3คือทำให้ลดจำนวนพนักงานทำให้เกิดอัตราว่างงานมากขึ้นนะครับ ข้อนี้ครูทำผิดเองเนาะอย่าว่าครูเลยเนาะ ลองดูซิว่าข้อที่10นะครับบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับต่อไปนี้เลยหรือต่อไปนี้ก็ไม่รู้ข้อความต่อไปนี้นะครับ กอไก่พฤติกรรมก้าวร้าวขอไข่ ขาดสมาธิในการเรียน คอควายขาดปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และงองูนะครับ ก็คือมีภาวะสมาธิสั้นอ่ะเราลองดูกัน ข้อที่ 10 พฤติกรรมในข้อใดสุ่มเสี่ยงต่อการมีสภาวะดังกล่าวข้างต้น ดังกล่าวข้างต้นมีอะไรบ้างลูก มี1ก้าวร้าวขาดสมาธิในการเรียนขาดปฏิสัมพันธ์คนรอบข้าง มีสภาวะสมาธิสั้น เราลองมาดูซิว่าพฤติกรรมในข้อใดนะครับ เสี่ยงต่อการมีสภาวะข้างต้นมากที่สุด ข้อ 1 B ชอบชวนเพื่อนคุยเวลาเรียน ข้อ 2 D ชอบถ่ายรูปทุกครั้งเวลาไปเที่ยว ข้อ 3 C ชอบดูละครหลังข่าวทุกครั้งก่อนนอน และข้อ 4 A ชอบเล่นสมาร์ทโฟนเป็นเวลาเป็นประจำและเล่นเป็นเวลานานจนเกินไป ตอบข้อที่ 4 นะครับ เขาบอกว่าข้อที่ 4 เนี่ยเพราะอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหากใช้เป็นประจำหรือนานมากเกินไป หรือเราแบ่งเวลาในการใช้ไม่ถูกเนี่ย จะทำให้เราเกิดสภาวะคือเป็นมีพฤติกรรมก้าวร้าวขาดสมาธิในการเรียนขาดปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนขาดปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างสมาธิสั้น จริงไหมลูกอ่ะอย่างง่ายๆ นักเรียนครูมาถึงปุ๊บนี่เลย Free Fire ยิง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 อยู่ เอ ไปล้างจานให้แม่หน่อยสิลูก เราก็เลยยิงแล้วอุ้ยแม่อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอ ไปล้างจานหน่อยโมแม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย ตายเลยเนี่ยพ่อแม่เนี่ย เป็นไง มันมีขึ้นเกิดขึ้นจริงใช่ไหมเราเนี่ยจะต้องรู้นะลูกว่าเราต้องแบ่งเวลาแล้วก็ เล่นให้พอเหมาะพอควรนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนของครูนะครับ วันนี้เราก็ได้มาลองทำข้อสอบ ครูใบให้ง่ายเลยเป็นข้อสอบเสมือนจริงเลย ถ้าใครสามารถที่จะทำข้อสอบทั้ง10ข้อนี้ของครูได้นะครับ สอบกลางภาคของนักเรียนที่จะใกล้จะมาถึงนี้ นักเรียนสามารถทำได้เต็ม10อย่างแน่นอนนะครับเราก็จะมา พูดกันอีกนิดนึงในเรื่องของการสอบกลางภาคสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ หนูเตรียมตัวเลยนะลูกว่าการสอบกลางภาคของครูโม่นะครับ ก็จะเป็นการสอบแบบเก็บคะแนน โดยผ่าน Google Form มีคำถาม 10 ข้อให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปเลือกตอบนะครับ 10 ข้อให้เลือกตอบนะครับ มีในคำถาม 10 ข้อให้นักเรียนเนี่ยได้เลือกตอบ และเมื่อนักเรียนตอบเสร็จแล้วปุ๊บคะแนนเนี่ยมันก็จะเข้าตรงมาที่ครูเลย ส่วนวันและเวลาที่จะใช้ในการสอบนะครับ เดี๋ยวครูจะนัดและแจ้งอีกทีหนึ่งบนเพจ ครูหัวฟูนะครับ นี่เลยบนเพจนี้เลยเพจครูหัวฟูปึ๊บไม่รู้รูปเพจมาหรือยังนะอย่าครูทำไว้อย่างนี้แหละ บนเพจครูหัวฟูนะครับ เดี๋ยวครูจะแจ้งผ่านเพจครูหัวฟูว่าม.1 เนี่ยสอบวันที่เท่าไหร่ม.1 ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 และห้อง 4 เนี่ยสอบวันที่เท่าไหร่เวลาอะไร เนาะเดี๋ยวครูจะแจ้งไปทางเพจครูหัวฟู และก็จะแจ้งไปทางกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองอีก1กลุ่มนะครับ ว่าให้นักเรียนเนี่ยได้เข้ามาสอบกันในรายวิชา วิทยาการคำนวณม.1 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมทวนในเรื่องที่ครูสอน อย่าลืมดูในข้อสอบที่ครูติวนะครับ เพื่อที่จะได้ทำข้อสอบของครูโม่ได้นะครับ
ดูวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับเพจครูหัวฟู และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ครูหัวฟูด้วยนะครับ